สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูตัวก็จะมาแนะนำจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็คือการฝึกดีดตบนะครับ แต่วันนี้จะเป็นการตบผสมด้วยการเกานะครับ แล้วก็หลักการในการเล่นกีตาร์ด้วยการใช้ลักษณะการเกาคอร์ดและการตบนะครับอ่ะมาดูนะครับ ครูจะเล่นแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะ เห็นไหมครับ จะเล่นทีละสายนะครับ บางคนนะครับเล่นแบบนี้ใช่ไหมครับ นะครับ แต่กูจะให้เล่นลักษณะการเกา โดยการใช้นิ้วชี้ก่อนนะครับ โดยการใช้นิ้วชี้ก่อนอ่ามาดูในคอร์ดคอร์ดนี้ครับ P I P I P คือนิ้วโป้งในการดีดนะครับ I คือนิ้วชี้นะครับ นิ้ว P นะครับ จะใช้ลักษณะการดีดรูทนะครับรูทนะครับ I จะใช้การดีดเกาสายนะครับ แล้วก็ P ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตบ แล้วก็ I ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็น open นะครับอ่าดูแรกคุณจะสาธิตในคอร์ด C เห็นไหมครับ สายที่นิ้ว I กดก็คือสายสามนั่นเอง รูทมานะครับอ่าลงใหม่มีสามคอร์ดคอร์ด C E minor A minor G เห็นไหมครับ ช้าๆนะ ดูตามโน้ตก็ได้นะครับ จังหวะที่หนึ่งนะครับ ให้เราดีดรูทหนึ่งจังหวะที่สองให้ open อันดับที่สามตบ อันดับที่สี่ดีดนะครับ เหมือนกันกับเมื่อกี้เลย แต่ว่าเราเปลี่ยนลักษณะการดีดเป็นการเกานะครับอ่าทีนี้มาดูตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นการเกาแต่ว่าเพิ่มจังหวะจากตัวคาเบตหนึ่งชั้น เป็นตัวคาเบตสองชั้นเฉยๆนะนะครับ ก็จะนับเป็นหนึ่งและสองและสามและสี่และครับอ่ามาดูข้อสองก็หนึ่งและสองและสามและสี่และนะครับอ่าทีนี้พอดีดได้แล้วนะครับ เข้าใจโน้ตแล้วทีนี้สัดส่วนครูก็จะให้เล่นทีละสองนิ้วนะครับอาอาจจะเล่นนิ้วหนึ่งกับนิ้วสองพร้อมกันนะครับ ดูนะนะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้สองนิ้วได้แล้วนะครับ เราอะเดปนะครับเป็นใช้สามนิ้วลักษณะสามนิ้วนะครับสามนิ้วนี้จะดีดในสายหนึ่งสายสองสายสามนะครับอ่าดูนะ เริ่มจากคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่ได้นะครับ ให้ดีดอยู่สายเดียวกันนะ นะครับอ่าโอเค ขออภัยนิดนึงครับนิ้วครูตั๋วมันล็อกนิดนึงครับพอดีวันนี้ พาเด็กไปออกคอนเสิร์ตนะครับมันยกตู้แอมนะครับ ช่วยเด็กยกตู้แอมก็เลยมือครั้งนี้อาจจะกดกดบอร์ดนิดนึงนะต้องขออภัยนิดนึงเจ็บจริงๆครับตรงนี้นะครับยกขึ้นยกลงครับวันนี้งานวันเด็กแห่งชาติด้วยนะครับ อ่ะทีนี้ ก็ประมาณนี้นะครับเรามีหน้าที่แค่ต่อไปถ้ามาถึง อี พี นี้คิดว่าหลายๆคนนะครับเล่นได้แล้วล่ะนะครับเล่นได้สามารถ ฝึกเกาแล้วก็ฝึกตบได้แล้วล่ะนะครับ ไม่เหนือบากกว่าแรงนะครับถ้ายังไม่ได้ไงก็ย้อนกลับไปดู อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สอง อี พี ที่สามนะครับไล่มาตั้งแต่คลิปที่ใช้ปิกดีดนะครับ อ่านะครับพอมาถึง อี พี นี้นะครับทั้งการดีดตบทั้งการเกาตบนะครับก็จะสามารถเล่นได้แล้วทีนี้ก็อยากฝากนิดนึงเกี่ยวกับการแกะเพลงนะครับเราก็ต้องไปแกะเพลงไปฟังเยอะๆนะครับเพลงไหนที่มีลักษณะการเล่นอย่างนี้นะครับ มันจะมันมันจะมีผสมกันนะครับเช่น เห็นไหมครับ มันเป็นการเกานะครับแล้วก็ อย่างเงี้ยนะครับลักษณะแบบนี้แล้วก็เอาเทคนิคนี้นะครับไปใช้นะครับเป็นเทคนิคการดีดตบสายนะครับถ้าทำทางศัพท์ทฤษฎีดนตรีสากลก็คือการดีดเป็น ghost note นะครับ ลักษณะแบบนี้เนาะ นะครับถ้าเป็นเบสเขาก็เรียกว่าการ slap นะครับ นะครับแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ลองไปฝึกดูครับมีปัญหาอะไรนะครับสอบอยากสอบถามนะครับหรือว่าพบเจอประเด็นไหนที่เวลาเราเล่นกีตาร์ไปแล้วนะครับ อ่ามันมีข้อสงสัยนะครับก็ inbox มาถามตามที่เพจข้างล่าง transcription คำอธิบายได้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้าผมตอบได้เป็นตัวหนังสือยังไงนะครับผมก็จะตอบให้นะครับอย่างด่วนนะครับ ถ้าไม่ เนื้อบากกระแรงยังไงนะครับถ้ามันอธิบายได้ยากนะครับผมก็จะทำคลิปลงช่องให้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับหลายๆคำถามนะครับแต่ตอนนี้ก็ไล่ตอบอยู่ไล่ปัญหาแก้อยู่นะอาจจะยังไม่หมดนะครับทั้งเรื่องคอร์ดที่ถามมานะครับทางเดินคอร์ดนะครับการฝึกเกาแล้วก็การ improvise นะครับรวม ถึง การฝึกกีตาร์ของ มือใหม่นะครับที่เป็นผู้สูงวัยนะครับอายุหลักห้าหลักหกหลักเจ็ด ก็ inbox มาเยอะมากครับประมาณสักเกือบสิบ สิบสายเนาะเดี๋ยวผมจะพิจารณาเป็นทีละขั้นตอนแล้วกันนะครับ แล้วก็เอกสารการเรียนการเรียนที่ผมทำลงคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ทีหลังเนาะตอนนี้ กำลังรวบรวมอยู่นะครับได้ประมาณสัก หลายหลายแล้วล่ะนะหลายชุดแล้วทั้งกีตาร์ไฟฟ้านะครับการเกาการตีคอร์ดนะครับเดี๋ยวผมจะ แนะนำถ้าได้ข้อความยังไงนะครับเสร็จสิ้นสมบูรณ์ยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาชี้แจง อีกแล้วก็เอามาแจกทีนึงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับครูตั๋วครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการซ้อมนะครับแล้วก็ซ้อมอย่างมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ